เที่ยวสนุกสุดคุ้มค่า มหรสพตื่นตา มหากุศลสุดยิ่งใหญ่ สืบสานประเพณีไทย
วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำเอ่อคลองเต็มสองตลิ่ง ประเพณีเก่าโบราณช่วยกันสืบสานอย่าทิ้ง วัฒนธรรมงามยิ่ง ประเพณีลอยกระทง
ขอเชิญร่วมงานสืบสานประเพณีลอยกระทง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปิดทองหลวงพ่อเกศรรอยพระพุทธบาทจำลอง หลวงพ่อโสธรจำลอง และหลวงปู่สุข หลวงปู่จีบ อดีตเจ้าอาวาส ณ วัดสำโรงเหนือ ตำบลสำโรงกลาง อำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการ สิบสี่ถึงสิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จัดยิ่งใหญ่ทุกปี สืบสานประเพณีอันดีงามของไทย ขอเชิญทุกท่านสร้างสิริมงคลหนึ่งปีมีหนึ่งหน สร้างกุศลให้กับชีวิต สิบสี่ พฤศจิกายน ชมการประกวดหนูน้อยนพมาศ สิบห้า พฤศจิกายน ชมดนตรีสุดมัน
เราชาวดินจนรักคงมองมนหากเธอไม่เห็นใจเอามองดูดาวเดือนที่ไรสวยงามจากใจอยากไปไขว่คว้าเธอ
ลอยเอาลอยกระทง ลอยมาลอย
อย่าลืมพลาดไม่ได้ เที่ยวสนุกมากล้นได้กุศลมหาศาล เที่ยวงานประเพณีลอยกระทง ณ วัดสำโรงเหนือ ตำบลสำโรงกลาง อำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการ สิบสี่ถึงสิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ให้การสนับสนุนโดยเทศบาลเมืองปู่เจ้าสมิงพราย